บอกลูกบอกหลานแบบนี้นะครับ ใครมีคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า ผู้สูงวัย จะไปหลงกลสำนักสงฆ์บางที่นะครับ สำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมบางที่เนี่ยมันล้างสมองนะครับ จากคนปกติธรรมดาไปอยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมบางแห่ง ไปอยู่สำนักสงฆ์บางแห่ง กลับมากลายเป็นคนคนละคนเลยนะครับ ลืมลูกลืมเต้า ลืมครอบครัวไปเลยนะครับ เห็นครอบครัวเป็นศัตรูไปเลยนะครับ อันนี้บางที่นะครับที่ผมเห็นเห็นมานะครับ วันนี้รายการโหนกระแส เป็นเรื่องราวของสำนักสงฆ์เหมือนกันครับ เป็นสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งฮะมีคุณแม่ท่านหนึ่งไปอยู่สำนักสงฆ์ไปไม่นานหรอกครับ อยู่ประมาณสักสามเดือน ทางแฟนสอบถามว่าทำไมไม่กลับบ้านกลับช่อง เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นั่นสบายใจดี อยู่แล้วหายป่วย เขาว่าอย่างนั้น อยู่ที่นู่นมีคนดูแล อยู่บ้านปวดหัว มีแต่หนี้มีแต่สิน เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ทางบ้านนี่เป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นโรงงานทำลูกชิ้น มีหนี้มีสินเยอะ ทางแม่เนี่ยก็ปล่อยให้พ่อทำเพียงลำพัง เพราะว่าเป็นหุ้นส่วนกันเนาะ เธอก็ไปอยู่สำนักสงฆ์ไปอยู่สามเดือนไม่เคยกลับบ้านเลยครับ ไปอยู่ยาวเลย บอกว่าอยู่ที่นู่นสบายใจดี ไม่ปวดหัวไม่เกณฑ์ไม่ปวด ยาไม่ได้กิน อยู่แล้วสบายใจว่าอย่างนั้นเถอะครับ อืม แล้วทีนี้ก็กลับมาที่บริษัท ก็กลับมาที่โรงงาน มาพร้อมพระ มาพร้อมพ่อแม่พระ มาพร้อมคนดูแลพระ มา มาเพื่อที่จะให้คุณพ่อเนี่ยเซ็น เซ็นยินยอมชำระหนี้ หนึ่งล้านห้าแสนบาท จริงๆแล้วมันเป็นหนี้ที่ต้องใช้ร่วมกัน แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำงาน เธอไปอยู่สถานที่ปฏิบัติธรรม ไปอยู่สำนักสงฆ์แล้ว เธอสบายใจแล้ว เธอก็กะว่าจะมาให้ยินยอมหนี้ไปแต่เพียงผู้เดียว ไปแต่เพียงผู้เดียวหนึ่งล้านห้าแสนบาท เพราะว่า เพราะว่าที่บริษัทแห่งนี้เป็นที่ของเธอเขาว่าอย่างนั้นนะนะ ทางคุณพ่อเนี่ยก็เลยโทรเรียกคุณลูกสาวของคุณแม่เนี่ยมา เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยง ทางลูกสาวเรียกคุณลุง เรียกมาให้มาเป็นพยานว่าดูเหมือนว่าพ่อจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เหมือนคุณลุงจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าแม่ไปอยู่สำนักสงฆ์เนี่ยนิสัยเปลี่ยนไปหมดเลยครับ ไปเชื่อคนสำนักสงฆ์หมดอะไรประมาณนี้นะฮะ เธอก็เลยมาไม่ให้เซ็น แล้วก็เป็นเรื่องมีราวมีปากมีเสียงกันระหว่างคุณแม่กับคุณลูกครับ คุณลูกเนี่ยก็ไม่พอใจว่าคนพวกนี้มาทำไม พวกสำนักสงฆ์นี่มาทำไมเป็นเรื่องของครอบครัว คุณแม่ก็บอกว่าให้เขามาเป็นสักขีพยาน เขาเป็นคนของแม่ ทีนี้ก็เกิดการตะลุมบอลกันครับ ตะลุมบอลกันระหว่างสำนักสงฆ์กับคุณลูกครับ ตุบตับตุบตับกัน ตุบตับตุบตับกันกับระหว่างคุณลุง ทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวมาออกรายการโหนกระแสวันนี้แหละครับ ฝั่งคุณแม่เนี่ยไม่เชื่อคุณลูกเลยครับ เชื่อฝั่งสำนักสงฆ์หมดเลยครับ มีการแจ้งจับลูกตัวเองด้วย แจ้งความลูกตัวเองด้วย ข้อหาบุกรุก เพราะว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของเธอเขาว่าอย่างนั้นครับ โอ้โห แต่คุณลูกเนี่ย ไม่แจ้งคุณแม่นะ แจ้งพวกสำนักสงฆ์มามารุมทำร้ายร่างกายเธอ แจ้งพระ แจ้งคุณพ่อคุณแม่ของพระครับ นี่แหละฮะ ผมก็ยังบอกว่าระวังดีๆ ไอ้สำนักสงฆ์สถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ย คนเฒ่าคนแก่ไปเนี่ย บางทีมันถูกล้างสมอง มันถูกล้างสมอง บางทีบางที่บางหนบางแห่ง มันจะเอาเงินซะส่วนใหญ่มันอยากได้เงินมันอยากได้ทรัพย์สินบางที่มันก็เป็นมิจฉาชีพอะอยู่ในนั้นน่ะทำเป็นขบวนการนะครับต้องระวังเรื่องนี้ดีๆครับไม่ได้ว่าสำนักสงฆ์นี้นะหลายๆที่ผมว่าหลายๆที่ผมเห็นมาแล้วล้างสมองมีการ รักษาโรควิธีประหลาดประหลาดด้วยการ เอาน้ำหมักผลไม้ฉีดเข้าเส้นเลือดก็มีบางที่แปลกประหลาดไอ้พวกสำนักสงฆ์ไอ้พวกสถานที่ปฏิบัติธรรมพวกเนี้ยนะบางที่นะบางที่นะต้องระวังดีๆครับอย่างเช่นเรื่องราววันนี้ก็เหมือนกันครับแต่ผมไม่โทษสำนักสงฆ์ของท่านนะฮะ ผมเอาจริงๆนะผมอยากให้ลูกกับแม่เขาคุยกันสองคนน่ะไอ้สำนักสงฆ์สำนักสงฆ์อะไรเนี่ยอย่ามายุ่งกับเรื่องครอบครัวเขาเลย เอาจริงๆ ไม่อยากพูดคำว่าเสือกอ่ะอย่ามาเสือกกับครอบครัวเขาอ่ะอย่างเงี้ยผมผมว่ามันแรงไปอ่ะผมขอโทษแล้วกัน ให้ครอบครัวเขาคุยกันพวกคุณอย่ามาเสือกโอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเอา คิดเห็นกับคิดเห็นเหมือนผมหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมดูหน่อยนะฮะ มายุ่งอะไรกับเขาวะ